Say hi กันทุกคนกลับมาพบกับวิอีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle Willvy ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่นั่นท่าน้ำนนท์เนาะเราก็มาอยู่กันในช่วง Willvy Review นะคะ เราจะมากินร้านส้มตำหม่อมแม่กันนะคะ เพื่อนบอกว่าร้านนี้ก็คือเป็นร้านดังแถวท่าน้ำนนท์นะคะ เดี๋ยวไปชิมกันเข้าไปดูในร้านกันเลยจ้า มาแล้วจ้า
คำพูดของคนไทยก็คือ จะถ่ายรูปไหมไม่ถ่ายกินแล้วนะ
เป็นไงเป็นแซ่บ ส้มตำรสมากอะจริง ทุกอย่างแซ่บ เมนูอาหารดีมากทุกคน ส้มตำคือแซ่บมาก โหน่ากินมาก ไข่เจียวคือแบบอย่างฟูอะไข่เจียวกุ้ง ฉ่ำเวอร์ ดีมากอะไข่เจียวก็รส
เนาะ
หมึกไข่เค็มเล่นแบบ
รส
หมึกไข่เค็มเอาหก ปลาหมึก
แค่อันนี้
เยี่ยม
ผ่าน
feel แบบถ้าไปแถวบ้านฉันฉันจะพาไปกินครัวคุณหน่อย
ที่ไหน
กินบ่อยที่ทะเลไง
อืม
บ้านฉันชอบไปกิน
พอคุณหน่อย
สะพานแดง
อ๋อ สมุทรสาคร แกไปตอนไหนวะ
แบบนะในผับ
นั้นบ้านเขาแล้ว นั้นบ้านหมวยแล้ว
ชิมหมูมะนาวสิ หมูมะนาว
เป็นไง
หมูมะนาวเขาเลิศมาก
เริ่มหมด ตำข้าวโพดก็ดีนะคืนเนี้ย
ยังไม่ได้ชิมหนูจะชิม มันก็เลิศอะ เลิศใช่ไหม อืมดูเขาพูดมา เขาพูดขึ้นมาเป็นไอ้นี่เลย อืมเปรี้ยวหวานลงเขียวอ่ะ แค่บอกว่ากูไม่ต้องด่าละ
มันแค่แบบว่า
อร่อยอ่ะไม่ได้ผ่านอร่อยเลย
ไม่ได้แบบว่าพอไปได้
อืมคืออร่อยเลย ตะโกนว่าอร่อย ไม่ได้อร่อยเพราะหิวนะคืออร่อยของจริง
เราไม่ได้หิวเพราะว่าเราเพิ่งกินตอนกี่โมงไปสอง
อืมใช่คือไม่งั้นน่ะถ้ามันไม่อร่อยจริงอ่ะเราจะกินไม่ได้เว้ย
อ่า
เราเพิ่งกินข้าวเพิ่งกินกันมาแบบฉ่ำๆอ่ะ จากที่ทุกคนเห็น ถ้าใครดูคลิปนี้ก็ย้อนไปดูคลิป vlog นะคะอันนี้รีวิวร้านนี้ให้
หมูดีมาก
หมวยเป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เนอะฉ่ำมากเลยอ่ะ
รสชาติแบบดีเลยอะดีทุกเมนูเกือบแล้วแค่เกือบแล้ว
จริง พากับโดนละ เจ้าบ้านพามากิน ไม่อร่อยเกือบโดนอ่ะถ้าจะบอกอร่อย
เอาไว้ทำอะไร กินอีกแล้วมาละ
ไม่อยากไปเดิน <laughs> อร่อยไหมจ๊ะอร่อยไหม
อร่อยค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ทุกคนอิ่มแล้วคืออร่อยมากร้านนี้คือดื่มมากอุ้ยทำไมคนเยอะจัง เยอะกว่าเดิมอีกร้านนี้คือดื้อมาก
นก ตอนเจอนกอ่ะนกไม่เหนื่อยว่าแบบวิ่งกันทั้งวัน
นี่เป็นคนแนะนำมานะคะอร่อยจริงทุกคนเราเมื่อกี้ราคาถูกมากสั่งไป5อย่างปะ ไม่ถึงพันรวมน้ำรวมข้าวเลยนะคือแบบดื้อมากอุ้ยตัวเบลอเลย
แล้วคือเพื่อนนั่งเก่งตอนแรกอะตอนสั่งอะ
เออ
เพราะว่ากลัวแม่อร่อย กลัวโดนเพื่อนรุมกระทืบ
เออสรุปแล้วคือไม่โดนแล้วเพราะว่าอร่อยนะคะทุกคน อ่ะประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับเพื่อนนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วีด้วยให้สำคัญอย่าลืมกระดิ่งกิ๊งๆกำลังใจให้วีด้วยว่าคลิปหน้าวีจะไปรีวิวร้านไหนก็ฝากติดตามด้วยวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
Fuck.